สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ คุณครูได้พามาดูหนองหานนะครับตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ ของเมืองสกลนครของเรานะครับ วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ได้พามาดูนะครับ นี่ก็คือจะเป็นหนองหานนะครับ ตำนานของเมืองสกลนครละเบอของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์รอบๆบริเวณหนองหานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่วง เอ่อ ปลายฝนแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นแปดสองหนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็จะมีชาวบงชาวบ้านนะครับ ที่ได้มาพักตรงบริเวณตรงจุดนี้นะครับ รอเวลานั่นเอง เพราะว่าฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นโรงพยาบาลสกลนครนะครับ ศูนย์สกลนครนะครับ ญาติพี่น้องก็จะรอคนป่วยคนไข้ก็จะพากันมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับสำหรับชาวสกลนครนะครับ จากตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณหนองหานนะครับ ที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝั่งโน้นก็จะเป็นเกาะนะครับ ดอนสวรรค์หรือว่าเกาะแม่ไม้นะครับ ที่อยู่ตรงโน้นตามตำนานของผาแดงนางไอ่แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวคุณครูจะมาเล่านะครับ ประวัติความเป็นมาของผาแดงนางไอ่ให้ฟังพร้อมทั้งตำนานหนองหานหลวงนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเพจของคุณครูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมา ชมนะครับพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณหนองหานหลวง แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็น คล้ายๆที่กำลังก่อสร้างจะเป็นสะพานสกายวอล์กที่ให้ประชาชนหรือผู้คนได้มาเดินออกกำลังกายฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นสระพังทองส่วนแม่ส่วนลูกของ สระพังทองนั่นเองนะครับ ตรงโน้นเห็นไหมครับ บรรยากาศจะดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ นะครับ ช่วงตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ชาวบ้านก็จะออกมา หาอาหารหาปูหาปลาที่อยู่ในตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะ ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะนะครับ เนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ดูรอบๆ เหมือนว่าฝนจะตกฝั่งโน้นมืด ดำทะมึนมาแล้วนะครับ เหมือนจะเสียง ฟ้าร้องว่าคราวนี้ก็จะเวลาประมาณอีกสิบกว่านาทีก็จะถึงห้าโมงเย็นแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆที่อยู่ข้างหน้า ตรงนี้ เนี่ยก็จะเป็นหนองหาน ที่มีขนาดใหญ่ฝั่งโน้นก็จะเป็นเขตของท่าแร่นะครับ ฝั่งซีกโน้นก็จะเป็น สวนบัวนะครับที่ได้ ทำไว้ให้กับ ให้ผู้คนได้ไปเที่ยวชมนะครับ นี่นะครับ รอบๆบริเวณรอบๆ คนก็จะมาพักผ่อน พักผ่อนตีกาหาปูหาปลาบริเวณตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของหนองหานนะครับตำนานผาแดงนางไอ่จังหวัดสกลนครสกลทวาปีของเรามหาสกลนคร นะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีสวนบัวแล้วก็สระว่ายน้ำฝั่งโน้น ครับตัวนี้ก็จะเป็นป้าย ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม เพจของคุณครูอาร์ราแตร ไหมแมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ